สวัสดีครับ เอฟ ซี เช้านี้ออกไป ซื้อกับข้าวนะครับ ดูวิว หน้าคอนโดลุมพินีนะครับ อากาศดีนะครับ ปลายฝนต้นหนาวไม่น่าจะมีฝนแล้วนะครับฝนลดน้อยลงนะครับ นี่ก็ผ่านมาหน้า สโมสรสระว่ายน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นสำนักงานนิติ ก็จะมี ศาลพระพรหมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเนี่ยมีคนคนสวนตัดแต่งต้นไม้เห็นไหมครับ เต็มเลย เดี๋ยวเราจะออกประตูทาง ฝั่งโรงเรียนบดินทร์นะครับ ไปลาดพร้าวร้อยสิบสองนะครับ เอฟ ซี ก็ เลยไปเติมแก๊ส เอ็น จี วี ด้วยนะครับ รถแอดใช้แก๊สนะครับ เหลือหนึ่งขีดนะครับ วิ่งมาประมาณ หนึ่งสัปดาห์ เพราะว่าไม่ได้ไปไหน มันก็ไม่เปลืองนะครับ ใช้แก๊สไม่เปลือง ไม่เหมือนใช้น้ำมันนะ น้ำมันสองสามวันต้องเติม มีวันต่อวันด้วยซ้ำ ถ้าไปธุระนะครับ น้ำมันเปลืองมากเลยใช้ เอ็น จี วี ที่คือประหยัดลงนิดนึง ตอนนี้ก็ผ่านตึก โซน D ด็อกมาโซน C นะครับต้องเป็นร้านค้าร้านอาหาร ตอนนี้ก็ยังมีให้เช่าอยู่นะ สองสามร้านสี่ร้านเนี่ยปิดกิจการหลายร้านเลยหลังจาก สถานการณ์มันแย่ๆนะ วงโควิดอะไรพวกนี้ทำให้กระทบต่อ เศรษฐกิจนะครับ เห็นไหมครับ ปิดตัวไปเยอะเลย นี่คือ จะออกประตูแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะเลี้ยวเข้าไปลาดพร้าวร้อยสิบสองนะครับ ก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ